อายุน้อยร้อยล้าน The Special สร้างงานสร้างอาชีพ ขอเป็นสื่อกลางให้กับคนที่อยากมีอาชีพที่ 2 เพราะสถานการณ์โควิดทำให้เรารู้ว่ายุคนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพอ ทุกคนต้องกล้าที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลง และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ วันนี้คุณน็อตได้รับภารกิจพิเศษในการพาทุกคนมาหาคำตอบ เกี่ยวกับแวดวงของธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจที่หลายๆ คนสงสัยว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ และคุณก้องมีความเกี่ยวข้องอะไร กับธุรกิจเครือข่ายแพลตฟอร์มออนไลน์อินดีมเทปนี้มีคำตอบครับ
มันก็เหมือนกับทุกธุรกิจนะฮะมันก็มีคนที่สำเร็จมันมีคนที่ไม่สำเร็จ
เปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้ แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้
อินดีมคือแพลตฟอร์มสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของ OTOP ลงทุนแค่หลักพันบาท
สวัสดีครับอายุน้อยร้อยล้านช่วง The Special Episode นะครับวันนี้ผมมาทำหน้าที่พิธีกร แล้วก็ทำหน้าที่ตัวแทนคนกลางในการสัมภาษณ์ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจ MLM นะครับซึ่งหลายๆคนผมเชื่อว่ามีความคิดในแง่ลบกับธุรกิจนี้อยู่นะครับว่าหลอกลวงหรือเปล่าทำแล้วสำเร็จจริงหรือไม่นะครับวันนี้เราจะมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับคุณก้องครับสวัสดีครับคุณโอมครับวันนี้นะครับต้องขออนุญาตคุณก้องนะครับทำหน้าที่พิธีกรแทนนะครับผมซึ่งคุณก้องเองนะครับเราก็รู้จักกันในนามเจ้าของบริษัทมัชรูมนะครับคุณก้องเองก็มีธุรกิจมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับทำไมถึงมานั่งตำแหน่งประธานของบริษัทอินดีมครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนขอโทษแฟนๆหลายๆคนนะที่อาจทำให้คนหลายคนไม่สบายใจเพราะว่าผมมาทำอินดีมก็ต้องขอบคุณด้วยส่งรูปผมมาให้ดูด้วยว่าจริงๆว่ากล้องถูกแอบอ้างชื่อเอาไปใช้หรือเปล่าก็จริงๆก็ต้องขอบอกว่าผมก็ตอนนี้ก็เป็นประธานของบริษัทอินดีมฮะ
ครับ ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็ผมรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจเพราะอยู่ในเมืองไทยมา40กว่าปีแล้วก็มีคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยประมาณ11ล้านคนแล้วก็
ครับ
active เนี่ยหลายล้านคนจริงๆมีบริษัทนะฮะที่อยู่ในธุรกิจเนี่ยมูลค่า
ครับ
79,000 ล้านบาทแล้วมีบริษัทเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ประมาณแค่400บริษัทเท่านั้นเองผมก็ทำเกี่ยวกับ
ครับ
SME มาเป็น10 ปีก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่อยากทำก็คือว่าอยากให้คนมีหลายๆอาชีพอยากให้มีหลายๆรายได้แล้วก็จุดเริ่มต้นของอินดีมเนี่ยเราเริ่มต้นว่าเราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีแพลตฟอร์มหนึ่งในการที่จะรวมของคนที่มีสินค้าหรือคนที่เป็น
ครับ
OTOP อยากจะมีช่องทางการกระจายสินค้า
ครับ
แล้วก็รวมกับคนที่อยากจะมีรายได้อยากจะมีอาชีพพิเศษมารวมอยู่ที่อินดีมนี่คือเป้าหมายแล้ววันแรกเนี่ยเราก็เริ่มใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์มเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยทุกคนสามารถทำที่ไหนเวลาใดก็ได้ในทุกๆสถานการณ์อันนี้คือสิ่งที่เป้าหมายที่อยากจะให้อินดีมเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไทยภูมิใจครับ
ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยผ่านธุรกิจเครือข่ายกันมาเยอะผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ถูกชักชวนจากเพื่อนนี่แหละให้มาทำธุรกิจเครือข่ายหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อเหลือเกินแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอดจนทำให้เกิดอคติในใจว่าเอ๊ะธุรกิจเครือข่ายมันหลอกลวงหรือเปล่า ให้เราเสียเงินไปแล้วเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยแต่คนที่ชักชวนเราเนี่ยกลับได้เงินมากมายมหาศาลแล้วก็มาหลอกลวงว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วจะประสบความสำเร็จคุณโอมมีความคิดในด้านนี้อย่างไรบ้างครับ
ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆในต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็มีคนไทยหลายๆคนที่อยากจะปรับนำเอาโมเดลของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไปปรับเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเอง
ครับ
นะครับหรือว่าเขาอาจจะอยู่ในบริษัทที่ดีแต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะอยากได้มากกว่าที่อยากจะช่วยให้คนสำเร็จแต่มันก็จะมีจำนวนกลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่เยอะพอสมควรครับที่ทำธุรกิจนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำเป็นอาชีพที่เป็นกระเป๋าหลักทางที่1ทางที่2ทางที่3ของครอบครัวแล้วก็เขาสามารถที่จะช่วยสร้างให้คนเนี่ยประสบความสำเร็จหรือมีรายได้กระเป๋าที่2ที่ดีเยอะแยะมากมายได้เหมือนกัน
แต่สุดท้ายแล้วแน่นอนว่าคนที่มีอคติก็ยังมีอคติอยู่นะ
ครับผม
บางคนเขาเอาไปเปรียบเทียบกับการทำธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่
ครับผม
หลอกลวงเงินต่างๆนานาเนี่ยเรามีความคิดด้านนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเอาง่ายๆหลักการในการเขาเรียกว่าคัดแยกแล้วกันนะครับก็คือว่าคำว่าแชร์ลูกโซ่กับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยแชร์ลูกโซ่แน่นอนว่า
ครับ อืม
เป็นธุรกิจที่1ผิดกฎหมายนะครับไม่ได้รับอนุญาต
อืม ครับ
นะครับตามใบสคบอย่างที่2สินค้าก็ไม่มีนะครับหรือถ้ามีก็ไม่ได้รับอย.
อืม ครับ
นะครับแต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก่อนที่เราจะทำเราต้องไปยื่นขออนุญาต
ครับ
ครับจากหน่วยงานของสคบก่อน
อืม
นะครับแล้วเราก็ค่อยเข้าไปปรึกษากับเขาว่าการทำธุรกิจโมเดลแบบนี้แพลตฟอร์มแบบนี้การทำธุรกิจแผนการตลาดแบบนี้ ทางสคบอนุญาตเราถูกต้องหรือเปล่า
ผมว่าช่วงนี้หลายๆคนคงคิดหาธุรกิจเสริมแล้วล่ะเพราะว่าแน่นอนว่าในที่เราเกิดวิกฤตโควิดแบบนี้มีอาชีพเดียวไม่พอแน่นอนอยากจะมีอาชีพเสริมที่ทำอย่างไรเนี่ยหนึ่งไม่ต้องลงทุนมากแล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
ครับ ครับผม ครับ
อาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรืออาจจะถ้าขยันหน่อยก็ร่ำรวยไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้เอางี้ขอเวลาไปนั่งคุยลึกๆได้ไหม
ครับผม
ว่าอินดีมันแตกต่างกับธุรกิจเครือข่ายอย่างอื่นอย่างไรบ้าง
ครับไม่หลอกกันนะ
คุณนะไม่หลอกผมนะ
ไม่หลอกกันนะ
ไม่หลอกกันนะ
ไม่ได้หลอกไปเปิดสมาชิกใช่ไหม
ไม่มีครับผมไม่หลอกนะคุณโอม
ไม่หรอกครับ
ไม่หลอกนะงั้นไปคุยยาวๆเลยนะ
<laughs> ไม่หรอก ครับผม
ไปเลยครับผม เอาละครับคุณก้องคุณโอมครับมีเวลาให้ผมใช่ไหมวันนี้เพราะจริงๆผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครือข่ายที่ไม่ค่อยดี
โอ้โห ครับผม
เพราะว่าผ่านการถูกชักชวนมาเยอะแล้วก็เสียเงินกับตรงนี้ไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ฮะ
ก่อนอื่นเลยอยากจะรู้จักธุรกิจเครือข่ายจริงๆเลยว่ารูปแบบของธุรกิจเครือข่ายจริงๆมันเป็นยังไงครับ
รูปแบบธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือการแค่เปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้
อืม
นะครับโดยปกติแล้วเราเดินเข้าไปซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
ตามอะไรต่างๆนานาเราแปรงฟันอาบน้ำสระผมหรือบางคนตอนนี้มันก็จะมีตลาดเพิ่มเติมเป็นตลาดของพวกอาหารเสริมหรือสกินแคร์ที่เราจำเป็นต้องใช้มากขึ้น
ครับ
ซื้อของเหล่านี้ผ่านช่องทางปกติเราไม่เคยได้อะไรคืน
อืม
ยกเว้นเงินทอน
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแพลตฟอร์มของ MLM ธุรกิจเครือข่ายก็คือว่าเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้
อืม
อย่างแรกอย่างที่2ถ้าเกิดสามารถรวบรวมกลุ่มผู้บริโภคเหล่านี้เข้ามาได้นะครับเราก็จะมี มีรายได้เพิ่มเติมเข้าไป
คือว่าจริงๆแล้วสินค้าที่เราใช้ใน shelf ที่เราซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่เนี่ยฮะ40 50 60%เนี่ยเป็นค่าการตลาดและค่า distribution หลักการก็คือว่าเราเอาสิ่งนี้มาให้กับสมาชิกดีกว่าที่ให้เป็นค่าโฆษณาหรือค่า distribution ก็คือว่าเป็นเหมือนสหกรณ์เป็นเหมือนแพลตฟอร์มเป็นที่รวมของการกระจายรายได้เข้าสู่สมาชิกนี่คือว่าเราก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีระหว่างคนที่อยากเอาสินค้ามาขายกับคนที่อยากทำธุรกิจ
ทีนี้มันมีบริษัทหลากหลายที่ทำ MLM อย่างที่คุณก้องบอกมี 400-500 บริษัท มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้เป็น 10 ล้านคน อินดีมมันแตกต่างจากบริษัท MLM อื่นอย่างไรบ้าง
ในธุรกิจเครือข่ายทั่วไป การที่จะทำรายได้ กับบริษัทนั้นๆ จะต้องซื้อสินค้าของบริษัทนั้นๆ แต่ทีนี้เนี่ยเรามีแพลตฟอร์มอันนึงครับที่เป็น Affiliate ก็คือว่าหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเราซื้อสินค้าอะไรอยู่ เราซื้อชิ้นเดิมที่เดิม แต่เปลี่ยนช่องทางการซื้อนิดนึง อินดีมจะมีเว็บไซต์ตัวหนึ่งครับ ชื่อพันล้าน .com
ครับ
ที่รวบรวมเอาช็อปออนไลน์ต่างๆ เข้ามาไว้ที่เรานะครับเราเป็น gateway ให้สมาชิกของเราเนี่ยสามารถไปช้อปปิ้งนะครับผ่านออนไลน์ได้ 1 ปลอดภัย 2 ไม่ต้องเดินทางนะครับ 3 ก็คือซื้อของอย่างเดิมหมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีผักก็มี
เหรอ
ครับ
ครบทุกอย่างเลยสินค้าอุปโภคบริโภคครบหมดเลยที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ครบทุกอย่าง ครับ ใช่ครับ
เพียงแต่เปลี่ยนว่า
เปลี่ยนวิธีการซื้อเฉยๆใช่ครับ
วิธีการซื้อ มาซื้อออนไลน์
ใช่ครับ
แต่ก็ซื้อกับเจ้าเดิมที่เราไว้ใจนี่แหละ
ถูกต้องครับ
ผ่านทางอินดีม
ใช่ครับ
แล้วผลประโยชน์ที่คนซื้อได้ได้อะไรครับ
ก็อาจจะได้เป็น cashback กลับไปนะครับส่วนตัวถ้าใครซื้อคนนั้นได้ยิ่งซื้อมากยิ่งได้มากแต่มันสามารถไปได้ไกลกว่านั้นก็คือว่าในอินดีมเนี่ยสมมุติตัวเราซื้อเราได้เราไปรวบรวมคนที่ซื้อของพวกนี้อยู่แล้ว
อืม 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 ครับ
เข้ามาอยู่ในองค์กรของเราอยู่ในทีมของเราเขาซื้อเราก็ได้ส่วนต่างของค่าการตลาดกลับไปด้วยคนซื้อก็ได้ด้วย
อืม
ส่วนใหญ่ของ MLM ก็จะเป็นแบบนี้ โดยเฉพาะ อินดีม คือ อินดีม ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่อยากจะขายของ คือคนที่มีธุรกิจ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของ OTOP อยากให้ธุรกิจเนี่ยมีช่องทางกระจายสินค้า มันจะมีสักกี่ที่นะฮะที่เวลาเราลงทุนเนี่ยลงทุนแค่หลักพันบาท หรือตอนช่วงนี้ไม่ต้องลงทุนเลย แล้วก็มีคนมาสอน มีคนมาทำ มีคนสำเร็จอยู่แล้ว แล้วก็มาคอยบอก มาคอยโค้ช
ปัจจุบันอินดีมมีสมาชิกทั้งหมดกี่คน
70,000 ครับ Active 70,000
70,000 คนมีคู่ค้าต่างๆสินค้าต่างๆที่อยู่ในอินดีมนี่เยอะขนาดไหน
ครับ โอ้มีเยอะมาก
ครอบคลุมพอไหมสำหรับว่าชีวิตคนหนึ่งจะไม่ต้องซื้อของที่อื่นมาซื้ออินดีมอ่ะ
มีเยอะมากครับแล้วก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆในปี2ปีข้างหน้านี้ด้วย
อืม
ก็ไล่ตั้งแต่แบบสกินแคร์อาหารเสริมยาสีฟันไปจนถึงน้ำพริกเผาก็มี
ในมุมมองว่าด้วยความสำเร็จนั้น ทัศนคติมีความสำคัญเทียบเท่าได้กับความสามารถ วอเตอร์ อัลวา สกอต
อายุน้อยร้อยล้าน อายุน้อยร้อยล้าน
ช่วงนี้คุณน็อตขอเป็นตัวแทนในการหาคำตอบจากคุณโอมและคุณก้อง ว่าธุรกิจเครือข่ายมีคนสำเร็จจริงไหมหลอกลวงหรือไม่ และหากจะเข้ามาทำธุรกิจนี้ต้องทำอย่างไร จึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันต่อเลยครับ
จุดนี้น่าสนใจในฐานะผู้บริโภคแล้วกันนะที่ยังไงก็ต้องซื้อของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เปลี่ยนช่องทางในการซื้อมาซื้อผ่านตรงนี้ แถมได้ cashback กลับไปได้คะแนนกลับไป ทีนี้สำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจ อยากมีอาชีพเสริมมาทำกับอินดีมเนี่ยถามจริง ๆ เคยมีคนสำเร็จจริงๆไหมจากอินดีม เคยไหมเพราะว่าเราจะเห็นภาพแบบเอาตรงๆนะที่ผ่านมาคนทำธุรกิจเครือข่ายแบบเนี้ยก็จะแบบขับรถสปอร์ต ไปถ่ายรูปที่เมืองนอกขายของแพงๆอะไรเงี้ยมันสำเร็จจริง ๆ หรือเปล่ากับธุรกิจนี้
ก็ยืนยันครับว่ามีคนสำเร็จจริง อันนี้คือทั้งในอินดีมแล้วก็หลาย ๆ บริษัทด้วยนะครับเพียงแต่ว่าก็หลายคนแล้วแต่เขาจะ
ครับ
present แบบไหน
ครับ
แต่ของธุรกิจอินดีมเราจะเป็นบริษัทที่ชอบคุยอะไรแบบตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
และเราก็เกิดขึ้นมาจากการที่คนสำเร็จของเราเนี่ยเคยเป็นหนี้กันมาเยอะมาก
อืม
นะครับ ตอนนี้ความสำเร็จของเขาก็คือเขาปลดหนี้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นหลายคนมากๆนะครับ
ครับ
ตัวอย่างก็มีหนี้4 ล้าน ใช้เวลา 3-4 เดือนปลด
4 ล้าน 3-4 เดือนปลดหนี้หมดเหรอ
ครับ
โอ้โห
แต่เขาทำจริงจังมากนะครับเขาใช้เวลากับธุรกิจเนี่ย24
ครับ
ชั่วโมงเนี่ยเรียกว่าแทบจะทำธุรกิจแบบนี้ติดต่อกันเลย 4 เดือน พยายามสร้างทีมพยายามสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเขา
ครับ
ตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบ2 ปีแล้ว เขาก็มีรายได้รวมกันหลักเป็นหลายสิบล้านบาท แล้วแต่ความขยันของแต่ละคน
ครับ
ครับเพราะว่าบริษัทอินดีมเราก็สื่อสารตรงๆ เราไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อว่าเข้ามาแล้วสมัครปุ๊บจะรวยทันที
อืม
นั้นธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นอาชีพหนึ่งมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะต้องทำงานอินดีมก็จะมีคำหนึ่งขึ้นมาคือ all lifestyle แต่ละคนถนัดแบบไหนทำแบบนั้น แต่เราจะมีวิธีการมีโค้ชสอนมีคนมาสอนให้จากคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในการทำวิธีการต่างๆ นานาเหล่านั้นมาสอนคนนี้ถนัดแบบนี้เราเอาโค้ชคนนี้ไปสอน เพื่อให้เขาใช้วิธีการที่เขาถนัดออกไปทำรายได้จากการที่เขาเป็น
อืม
all lifestyle ของเขาเองอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมว่าแต่ละบริษัทแต่ละแบรนด์ก็มี culture ที่แตกต่างกันไป
ครับ
ซึ่งก็ผมก็ตัดสินใจอยู่ยากเหมือนกันตอนแรกก่อนที่จะก่อตั้งอินดีมฮะอย่างที่คุณน็อตบอกว่าบางคนเขาก็รถสปอร์ตบางคนก็โชว์ไลฟ์สไตล์ที่ไปเมืองนอกอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
culture ของอินดีมก็คือว่าเขาก็เริ่มต้นจากคนที่เป็นหนี้ แล้วเวลาเป็นหนี้มันเป็นทุกข์
อืม
พอมันเป็นทุกข์ก็คือว่าอยากจะหาทางปลดหนี้เขาก็เลย present ว่าเราปลดหนี้ได้หรือยัง
อืม
เราช่วยคนปลดหนี้ได้กี่คน
อืม
อันนี้คือหน้าที่ของอินดีมก็คือว่า stage ที่1ก็คือว่าช่วยทุกคนปลดหนี้ให้ได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้ อย่างที่คุณโอมบอกว่าผู้นำของเราเนี่ยหรือสมาชิกของเราเนี่ยมีคนที่มีรายได้นะฮะเพราะอินดีมเปิดมาประมาณเกือบ2 ปีแล้ว มีคนที่เคยได้รับรายได้จากอินดีมเนี่ยเกิน 20 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยมี 1 คน เกิน 10 ล้านไปมีอีก 1 คน มีรายได้เกินล้านไปมีประมาณสัก 50 คน มีรายได้หลักแสนเนี่ยมีประมาณ100 คน
อืม
มีรายได้หลักพันนะฮะมีเป็นหมื่นๆคน นี่คือสิ่งที่อินดีมทำให้เกิดขึ้นในช่วงเวลา 2 ปีนี้
อันนี้คือแสงสว่างปลายอุโมงค์ความฝันอีกแล้วว่าโอ้ฉันจะปลดหนี้ได้แล้วทำยังไงจะเดินทางไปถึงแสงสว่างตรงนั้นได้มันจะทำยังไงได้
วิธีการทำจริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายมันไม่ยากเลยบางคนเข้ามาแล้วทำไม่สำเร็จมันก็แค่ยังไม่สำเร็จเพราะว่าจริงๆแล้วในการทำธุรกิจส่วนตัวหรือจะ success จากอาชีพใดๆก็ตามมันจะต้องใช้เวลา3 ปี 5 ปี 10 ปีบางคนเป็น10 ปีเพิ่งจะสำเร็จในอาชีพที่ตัวเองทำแต่ธุรกิจเครือข่ายพอเข้ามาแล้วเขาถูกขายฝันถูกขายความคาดหวังว่าจะสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นเขาก็เลยเข้าใจว่า3 เดือน 6 เดือน 1 ปีจะสำเร็จมันมีคนสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นแบบนั้นจริงแต่เขาจะชอบเข้าใจผิดว่าสมัครเข้ามาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนั้นธุรกิจอินดีมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วใช้เวลากับมันด้วยความเข้าใจเคล็ดลับของธุรกิจเครือข่ายในความเข้าใจผมคือเราต้องเข้าใจธุรกิจถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนธุรกิจทั่วไปธุรกิจหนึ่งอะครับว่ามันต้องใช้เวลากะว่าจะเรียนแค่3 เดือนแล้วสำเร็จมีรายได้มากกว่าหมอมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ
ดูเหมือนอินดีมจะพูด fact ความจริงซะส่วนใหญ่ไม่ได้ขายฝันมาก
ก็ มี ผมว่าความท้าทายและก็เสน่ห์ของธุรกิจเนี้ยก็คือว่า ROI Return of Investment ก็คือว่าการลงทุนในแง่ของตัวเงินนะที่ต่ำกว่าธุรกิจอื่น ถ้าสมมติธุรกิจเครือข่ายเนี่ยลงทุนเขาลงทุนกัน 2,500 บาท 1,000 บาท หรือตอนนี้ไม่ต้องลงทุน แล้วก็มีเงินค่อยเอามาจ่าย แต่ว่า Return ที่กลับมาถ้าใส่ความพยายาม ใส่ความเข้าใจ ใส่เวลาเข้าไป มีโอกาสจะได้จับเงินหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้าน มีเห็นแล้วเป็นไปได้
งั้นพูดถึงความเสี่ยงแรกเลยแล้วกันนะความเสี่ยงแรกคือ1ต้องเปิดใจรับธุรกิจนี้ก่อน และสิ่งที่ต้องเจอก็คือว่ามันมีโอกาสจะเสียเพื่อนหลายธุรกิจที่คนเริ่มทำเครือข่ายแล้วเอาตัวเองไปบอกว่าเฮ้ยฉันทำธุรกิจเครือข่ายนะมาทำกับเราสิส่วนใหญ่เพื่อนจะเบิร์นหน้าหนีหมดเลย
ก็จริง
จะทำยังไงให้เขาเปิดรับเรามากขึ้นในการที่เราจะพูดถึงธุรกิจเครือข่ายที่เรากำลังจะทำ
ถ้าเป็นผมนะครับสมมุติว่าถ้าผมต้องไปชวนเพื่อนผมก็คงคุยตรงๆแหละเพราะว่าการเสียเพื่อนผมมองว่ามันเกิดจากการที่เราไม่ได้พูดความจริงกับเขาทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยเหมือนเดิมเลยคือเคล็ดลับในการทำธุรกิจเครือข่ายคือมันต้องเข้าใจถ้าเกิดเราเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายเราจะสามารถคุยกับเขาได้เช่นสมมติเฮ้ยพี่น็อตครับผมทำธุรกิจเครือข่ายชื่ออินดีมนะครับมีพี่ก้องเป็นประธานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยเครือข่ายเหรอก็จะแบบเริ่มตกใจเริ่มยี้อยากจะวิ่งหนี
ใช่ส่วนใหญ่จะแบบไม่คุยด้วยเลยอ่ะ
<laughs> ผมก็จะถามก่อนพี่น็อตครับในความเข้าใจธุรกิจของพี่ในธุรกิจเครือข่ายของพี่พี่เข้าใจแบบไหนบ้าง พี่น็อตก็จะอธิบายมา 4-5 ข้อผมก็บอกว่าอะไรที่คุยมาทั้งหมดที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจผิดอยู่พี่น็อตเข้าใจผิดอยู่ผมก็บอกว่าอันนี้แสดงว่าเป็นนิยามความเป็นธุรกิจเครือข่ายของพี่น็อตไม่ตรงกับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความเป็นธุรกิจเครือข่ายของผมให้พี่น็อตฟัง
ก็คืออินดีมเน้นพูดความจริง
ครับ
ไม่ได้มาขายฝันอะไรมากมาย
แล้วก็อินดีมเริ่มต้นจากดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งส่วนใหญ่สมาชิกของเราก็คือแนะนำกันในดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่านี่คือธุรกิจอินดีมคุณอยากดูก็ดู ถ้าคุณสนใจก็ติดต่อมา
ลงทุนเริ่มต้นกับอินดีมเท่าไหร่
ก็เริ่มต้นที่หลักพันครับก็จะประมาณ 1,690 บาท
อันนี้ก็แตกต่างกันนะที่อื่นต้องซื้อสินค้าเป็นหมื่นๆถูกป่ะอันนี้ไม่จำเป็น 1,600 กว่าบาทนี่ได้สินค้าไหม
ได้ครับ
ได้สินค้าด้วย
ใช่
ครับ
ทีนี้
ผมว่า ROI บางทีมันตอบได้ทุกอย่างก็คือว่า 1,600 บาทบางทีทานข้าวบางทีไปปาร์ตี้บางทีซื้อของให้ตัวเองบางทีมันเยอะกว่านี้แต่นี่หมายความว่าเป็นเงินลงทุนนะฮะสำหรับเริ่มต้นแต่ว่าไม่รวมว่าต้องเอาใจที่ไปใส่ความเข้าใจที่ไปใส่หรือว่าเวลาเข้าไปใส่
อืม อืม คุณโอมครับอย่างผมก็ทำสินค้าหลายอย่างนะที่ขายนะผมอยากจะมาร่วมกับอินดีมเอาของผมมาขายกับอินดีมเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้เลยครับ ก็ตอนนี้เราเปิดแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ชื่อถูกดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเว็บไซต์ที่เหมือนกับเป็นช้อปปิ้งออนไลน์อีกอันหนึ่ง
อืม
นะครับ ซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้เราจะรวบรวมสินค้าที่ อยากจะมารวมในช้อปปิ้งออนไลน์แต่ไม่สามารถรวมได้ อาจจะเป็นร้านอาหาร อาจจะเป็นสินค้าโอท็อปหรือเป็นสินค้าต่างๆ
อืม
ของคนไทย
ครับ
ที่อยากจะ ไม่รู้จะไปทำตลาดที่ไหน เพราะว่าเรามองว่าสินค้าของคนไทยดีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนหรือไม่ได้รับการทำตลาดที่ถูกต้องนะเรามีลูกค้ารองรับอยู่แล้วประมาณ 70,000 กว่าคน เราสามารถเชิญชวนเข้ามาได้เต็มที่เลยครับ เรารับแบบ unlimit เลย
ความรู้สึกเหมือนอินดีมเป็นร้านค้าออนไลน์มากกว่าที่รวมสินค้าหลากหลายนะแต่คนที่เป็นสมาชิกได้ประโยชน์จากมัน
ครับ
ในการใช้จ่ายตรงนี้สุดท้ายแล้วครับก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูเทปนี้จนจบนะอาจจะยังไม่เปิดใจในการรับธุรกิจเครือข่าย อาจจะฟังไว้ชั่งใจอยู่หรือยังไม่ตัดสินใจเลย จะพูดให้เขาเหล่านั้นมั่นใจในธุรกิจเครือข่ายว่าเขาจะไม่โดนหลอกและเขาสามารถที่จะมีรายได้เสริมจากธุรกิจเครือข่ายอย่างไรได้บ้างครับ
ผมเห็นคนหลายคนหลากหลายอาชีพที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย เขาเริ่มต้นจากการที่ไม่ชอบ
อืม
แต่เขาไปชอบที่ผลลัพธ์ วันนี้ตัวเราอาจจะทำธุรกิจส่วนตัว เราอาจจะทำงานประจำหรือทำอาชีพต่างๆนานา เราอาจจะไม่ชอบอาชีพนั้น แต่เราชอบผลลัพธ์ เพราะเราได้รับเงินเดือน เราได้รับกำไร เราได้รับค่าคอมมิชชั่นต่างๆนานา เหมือนกันครับธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นแค่ธุรกิจหนึ่งที่มันมีผลลัพธ์นะ และมันมีความสำเร็จชัดเจนที่ให้เห็น มันมีบริษัทที่ดี และมันก็มีบริษัทที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองแค่ศึกษา เพื่อดูว่าผลลัพธ์ที่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เขาให้เนี่ย ตอบโจทย์ชีวิตเราไหม ถ้าผลลัพธ์ใช่ก็เข้ามาศึกษา ยังไม่ต้องลองก็ได้ แค่นั้นเองครับ
ครับผมสุดท้ายก็เปิดใจลองศึกษากับมันแล้วคุณก็เลือกเอาเองว่าธุรกิจไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนตรงจริตกับคุณบริษัทไหนจริงใจกับคุณแค่ไหนแค่เปิดใจลองรับมันสักนิดหนึ่งนะครับผม
หลายคนอาจจะกังวลใจหลายคนอาจจะไม่สบายใจว่าทำไมพวกเราถึงมาทำธุรกิจเครือข่ายทำไมธุรกิจ MLM ทำไมถึงธุรกิจ Network Marketing พวกเราไม่ได้ทำแค่นี้ เราทำ อินดีม เพราะเราเชื่อว่าเราจะไปไกลกว่านี้เราจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนไทยเราจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษและคนที่ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับชีวิตครับนี่คือสิ่งที่พวกเราจะทำกับอินดีมครับ
เพราะเราเชื่อว่าทุกอาชีพล้วนมีคุณค่าในตัวเอง จงภูมิใจในทุกหยาดเหงื่อ ที่ทำเพื่อคนข้างหลัง จงภูมิใจหากธุรกิจนั้นสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวได้ เราหวังว่าอายุน้อยร้อยล้าน EP พิเศษนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อธุรกิจเครือข่าย ด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้น เพราะโอกาสมีอยู่ทุกที่ ขอเพียงคุณมองเห็นและรู้จักที่จะไขว่คว้ามัน อายุน้อยร้อยล้าน The Special ความฝันไม่สามารถเป็นจริงได้ด้วยเวทมนต์ต้องเสียเหงื่อ มุ่งมั่นและทำงานอย่างหนักต่างหาก โคลิน พาวเวล
อายุน้อยร้อยล้าน